เมื่อเปิดใช้กล้องครั้งแรกนะครับ กล้องจะให้ตั้งวันเวลาแล้วก็ภาษาเป็นลำดับแรก หรือเราจะปรับตั้งภายหลังก็ได้ โดยเข้าไปที่เมนู Setup User Setting Area Setting ตั้งโซนเวลาของประเทศไทยที่ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด Daylight Saving ตั้ง Off ตอบโอเค ไปตั้งวันที่เวลาที่ Date Time เลือก Format นะครับ แนะนำให้เป็นปีเดือนวัน ตั้งคริสตศักราช เดือน วัน ชั่วโมง นาที ระบบเวลานะครับ จะตั้งแบบ สิบสอง ชั่วโมง เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ กดโอเค หากเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย สามารถตั้งเวลาได้โดยการใช้ Time Difference Local เลือก Time Zone ของประเทศที่จะเดินทางไป ตอบโอเค กล้องจะเปลี่ยนไปใช้เวลาของ Local เมื่อเดินทางกลับมานะครับ ให้เปลี่ยนเวลาโดยการเลือก Time Different Home โอเค การตั้งภาษานะครับ ให้ไปที่ Language สามารถเลือกภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้ ในเบื้องต้นเนี่ยหากต้องการฝึกถ่ายภาพจริงๆ แนะนำให้ใช้เมนูกล้องภาษาอังกฤษนะครับ วันหน้าหากเราไปหาความรู้เพิ่มเติมทางเว็บไซต์หรือใน YouTube เนี่ย ทุกที่เนี่ยจะให้ความรู้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ แล้วก็ศัพท์ถ่ายภาพภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย หากเราไม่เข้าใจเมนูภาษาอังกฤษ แล้วก็ศัพท์เทคนิคต่างๆของตัวกล้องเนี่ย การจะหาความรู้เพิ่มเติมต่อไปค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ถ้าไม่เน้นไปหาอะไรเพิ่มเติมจะใช้งานภาษาไทยก็ได้เช่นกัน